จะเสียงดังปะ
สวัสดีครับพวกผมโก้อีกแล้วนะครับ วันนี้มากับรองเท้าคู่หนึ่งซึ่งผมดองรีวิวไว้พักหนึ่งละ เพราะว่าช่วงนี้ต้องยอมรับเลยว่าเวลาไม่มีจริงๆนะครับ ก็คือเจ้า Xtep 160X 7.0 ธรรมดาไม่ Pro นะครับ 7.0 เนี่ยคือต้องบอกก่อนว่าที่ผ่านมาเนี่ยรองเท้าซีรีส์ 160X ที่ไม่ Pro ไม่ว่าจะเป็นตัว 5 หรือตัว 6 ที่ผมได้ใช้งานมาทั้งคู่นะครับ มันจะเป็นรองเท้าที่ผมรู้สึกว่าเหมาะกับการวิ่งระยะสั้น โดยเฉพาะตัว 6 ธรรมดาเนี่ย มันจะสับมันมากเลยแบบดีดแรงนะครับ แต่ปีนี้มันมีความเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย คือตัว Pro เนี่ยจะเป็นตัวสำหรับทำความเร็วโดยชัดเจนเลย เหมาะกับการทำความเร็วจริงๆเลยวิ่งช้าจะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ ส่วนเจ้า 7.0 ธรรมดา เป็นรองเท้าที่ทำความเร็วยังพอได้ แต่ว่าดีมากสำหรับการ long run ผมพูดเลยว่านี่เป็นรองเท้า long run ที่ดีมากๆคู่หนึ่งเลยตอนนี้นะครับ อย่างแรกเลยที่เกิดขึ้นนะครับกับ 7.0 ธรรมดานะครับ ก็คือโฟมของมันเนี่ย Xtep 8 Plus นะครับ เป็นตัว 8 Plus เหมือนกับตัว Pro เลย แต่ว่าจูนโฟมมาให้มีความนุ่มมากกว่านะครับ นุ่มกว่าตัว Pro แบบ พอสมควรเลย เดี๋ยวผมไปหยิบชอมาจิ้มแป๊บหนึ่ง นี่ไปหยิบเครื่องชอซีมาแล้วครับ เดี๋ยวจะลองจิ้มดูนะ เจ้าตัวธรรมดาเนี่ยโฟมมันมีความนุ่มกว่านะ คือจะเห็นเลยว่ามันกดลงในขณะที่ตัว Pro มันจะกดไม่ลงเลย ถ้าจิ้มชอมันจะได้เท่าไหร่ จิ้มยากหน่อยนะ 32 ตัว Pro อะเนี่ยคือมันต้องหามุมเรียบๆจิ้มอ่ะ มันจะยากหน่อย ตัว Pro อยู่ที่ประมาณ 37 นะครับ คือนุ่มกว่ากันแบบ รู้สึกได้อะครับ แล้วก็โฟมเนี่ยพอมันจูนมันนุ่มกว่า แต่ว่าโฟมมันแอบบางกว่าตัว Pro นิดนึงนะ เมื่อกี้ผมลองวัดคร่าวๆตัว Pro ในไซส์จริงไซส์ 45 เนี่ย ด้านหน้าเนี่ยมันจะหนาประมาณ 40 แต่ตัวเนี้ยมันจะหนาอยู่ที่ประมาณ 37 ในด้านหน้านะไม่ใช่ด้านส้นนะ แต่จริงๆตามสเปคที่เขาส่ง WA เขาจะบางกว่านี้แหละนะครับ แล้วก็ตัวแผ่นคาร์บอนที่ใช้มันเป็น T700 แต่ต้องเข้าใจก่อนว่า T700 ในซีรีส์ไม่ Pro มันจะมีความต่างกับ T700 ในซีรีส์ Pro อย่างตัว 3.5 ก็คือซีรีส์ไม่ Pro เนี่ยเขาจะมีการเจาะรูตรงนี้ขนาดใหญ่เป็นวงกลมทำให้แผ่นคาร์บอนมันจะเป็นลักษณะแบบตรงนี้มันเป็นอย่างนี้ทำให้มันมีความอ่อนตัวกว่างอง่ายกว่าดีง่ายกว่านะครับ แล้วก็ upper นะผมจะบอกเป็น upper ที่ดีงามสุดๆเลยดีกว่าตัว Pro ด้วยนะครับ แม้ว่าใยผ้าตัวหน้าผ้ามีความคล้ายกัน แต่ตัวนี้มันไม่ได้เป็น Sock-Lite นะครับ แล้วความกระชับความอะไรมันใส่แบบเข้าเท้ากว่าสบายกว่านะครับ ปีนี้มีการบุส้นมาแล้ว ดังนั้นปัญหาเรื่องรองเท้ากัดไม่มีนะครับสำหรับน้ำหนักคู่นี้ไซส์ 45 อยู่ที่ 240 กรัม ก็ถือว่าเบา 3.5 Pro ที่หนัก 265 และตัวนี้ที่หนักอยู่ 255 นะครับ ตัว 7.0 Pro ตัว 7.0 ธรรมดาเนี่ยจะเบาที่สุดนะครับ มันเป็นรองเท้าที่วิ่งยาวดีมากเลย บอกเลยว่าเอาจริงๆคู่นี้คนวิ่ง6ครึ่งก็ซื้อได้แล้วอะมันเป็นรองเท้าที่มันค่อนข้างใช้ง่ายนะ ไม่ได้ว่าต้องคาดคั้นไม่ได้ต้องเร็วมากเหมือนตัว Pro ตัว 7.0 Pro เนี่ยคือต้องเร็วหน่อยเลยเร็วกว่า5ครึ่งเอาให้ดีก็คือเร็วกว่า 500 ไปเลยนะครับ แล้วยังผมยังแอบรู้สึกว่าวันนั้นวิ่ง 450 ไป 12 โลแอบยังแอบรู้สึกว่าตัว 7.0 Pro เนี่ยมันยังมีความแบบ ยังกดไม่สุดสำหรับคนน้ำหนัก 69 กิโลกรัมอย่างผมอ้อและอีกจุดหนึ่งอะตัว 7 ไม่ Pro เนี่ยมันมีตัวบุกด้านในตรงนี้นุ่มๆด้วยนะ ผมรู้สึกเป็นอะไรที่ดีรูร้อย runner loop มีนะครับ upper เนี่ยคือเป็นสิ่งที่ผม ชื่นชอบชื่นชมมากๆเลย ส่วนโฟม Xtep 8 Plus เนี่ย เป็นรองเท้ากรอบนอกนุ่มในคู่นี้ขอใช้คำนี้ได้ไหมกรอบนอกนุ่มในคือยังไง ถ้าเราวิ่งช้าโฟมมันจะยังมีความแน่น firm อยู่ มันจะไม่ได้ลงมากแต่มันไหลนะเป็นรองเท้าที่ไหลแต่ว่าความไหลจะยังไม่เท่าตัว 3.5 Pro ที่แบบ เห็นไหม ไอ้ตัวเนี้ยความไหลมันจะอยู่ระหว่างตัว 7.0 Pro กับตัว 3.5 Pro คือ มัน องศา rocker มันเริ่มค่อนข้างลึกเหมือนตัว 3.5 Pro แต่ว่ามันไม่ได้ นี่มากไม่ได้ผลักมากส่วนหนึ่งผมว่าเป็นเพราะแผ่นที่ว่ามีการเจาะรูทำให้เวลาเหยียบแล้วมันลงมาปุ๊บเป็นรองเท้าทรงแบนกว่าไม่เหมือนตัวนั้น แล้วก็แผ่นคาร์บอนเขาวางค่อนข้างสูงกว่าตัว Pro คือนี่ เห็นไหมมันเนี่ยประมาณเซนหนึ่งจากพื้นขึ้นไปครับมันก็จะมีความ สัมผัสได้ถึงความนุ่มนวลมากกว่าแต่แรงดีดอาจจะยังน้อยกว่าด้วยนะครับแต่ถามว่าวิ่งเร็วๆได้ไหมวันนั้นก็วิ่งคอร์ดพันนะครับคอร์ด1,200 pace 410ก็ไปได้แต่ว่าไม่ได้มีความรู้สึกว่าดีดแรงหรือโกงมากนะครับแต่จุดเด่นของมันจริงๆคู่นี้คือการ long run จริงๆวันนั้นวิ่งไป15โล pace 613หัวใจอยู่แค่150หน่อยๆเองอะแบบโอ้หัวใจมันต่ำนะหัวใจโกงเลยแล้วก็แบบวิ่งยาวสบายมันคุมจังหวะได้นิ่งส่วนหนึ่งคือด้วยความที่มันไม่นุ่มมากอะ มันลงแล้วมันแบบสบายมันไหลมันไหลดีมากอะแล้วเอาโซเนี่ยเอาโซปีนี้ของ Xtep ต้องบอกเลยว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับ Xtep Dura เนี่ยซึ่งเป็นแบบเอาโซแบบใหม่มันยึดเกาะดีมากดีมากๆเลยทั้งพื้นเปียกพื้นแห้งนะครับแล้วก็โหให้แบบมาเต็ม traction ดีดีการยึดเกาะผมว่าดีกว่า 3.5 Pro นะ 3.5 Pro ยังแอบมีลื่นบ้างถ้าเจอพื้นเปียกนะครับแต่คู่นี้ไม่มีลงแล้วอยู่แล้วนิ่งเลยนะครับเอามา easy ก็ได้ tempo ก็โอเคนะผมว่า pace ประมาณสัก 430 ถึง 500 นะคู่นี้ก็ถือว่าจัดจ้านอยู่ดีเลยมีความเด้งที่ดีแต่ไม่ได้ดีดรุนแรงมากนะครับแต่ภาพรวมผมมองว่ามันคือรองเท้า long run จริงๆนะครับ รอบขาจะมาไวกว่าตัว 7.0 Pro ระยะก้าวจะน้อยกว่า 7.0 Pro มีค่า ground contact ที่มากกว่านิดนึงนะครับสามารถวิ่งแช่ได้นิดนึงสบายเท้ากว่าแล้วก็การที่เขาเจาะรูด้านหน้านอกจากแผ่นงอง่ายแล้วว่ามันทำให้รู้สึกถึงเนื้อโฟมได้เยอะกว่าด้วยนะคือกดลงไปตรงนี้มันคือแบบโฟมไหมเนี่ยแผ่นคาร์บอนอยู่ตรงนี้นี่เป็นปีกเนี่ยกดตรงนี้เห็นเจอแต่ตรงกลางมันจะไม่มีเนี่ยตรงนี้ถ้ากดลงไป จะคือเป็นเนื้อโฟมเลยนะครับจับเนี่ยจะรู้สึกทันทีเลยมัน ทำให้สบายเท้านะสบายเท้า long run ดีอะคู่นี้ผมมองว่าถ้าเกิดว่าคนจะหารองเท้าไป half แรกมาราธอนแรกคู่นี้ดีนะ แล้วค่อนข้างอเนกประสงค์ วิ่งช้าได้เร็วได้สั้นได้ยาวได้ ค่อนข้างอเนกประสงค์กว่าตัว Pro ตัว Pro เนี่ยมันจะมีความแบบ โอ้ aggressive มากดุดันมากโหดมากไม่มีการประนีประนอมนะครับแต่ถ้าถามว่าเอาแบบประนีประนอมใช้งานง่ายๆ 3.5 Pro ก็ยังเป็นทางเลือกที่ดีอยู่นะครับหลายๆท่านอาจจะติเรื่องน้ำหนักแต่ผมว่า 3.5 Pro มันคืออะไรที่มันโกงที่สุดแล้วในค่าย Xtep นะครับถึงแม้ตอนนี้ผมจะมีลีนิงมา แจ้งตำแหน่งไปแล้วก็ตามนะครับแต่ถ้าเกิดยังวิ่งช้า 3.5 Pro ก็ยังสบายกว่าแต่โปรแกรมผมหลังๆมันหนักไงผมก็เลยรู้สึกว่าลีนิงมันเข้ากับผมได้ดีกว่าผมเป็นคนชอบรองเท้าแน่น firm ไอ้คู่นี้มันยังมีความนุ่มกว่าชอคู่นี้เท่าไหร่เนาะ 3.5 Pro ชออยู่ที่เท่าไหร่หาที่จิ้มยากจาก32นะครับ32นุ่มกว่าพวกนี้หมดเลยไอ้คู่นี้มันจะแน่นกว่า 3.5 Pro นิดนึงแต่ว่าก็ยังนุ่มกว่า 7.0 Pro 7.0 ธรรมดาปีนี้ผมบอกเลยว่ามันเป็นรองเท้าที่ผมชอบมากกว่าตัว Pro นะเป็นครั้งแรกเลยตั้งแต่ใส่ Xtep มาที่ผมชอบตัวธรรมดามากกว่าตัว Pro วิ่งง่ายน้ำหนักเบาระบายอากาศดี upper ดีกระชับโฟมดีนะครับโฟมดีเลยอ๋อแล้วไอ้คู่นี้แปลกอย่างหนึ่งคือถ้าวิ่งเร็วๆอ่ะเร็วกว่า 500 ลงไปอ่ะมันจะนุ่มกว่าตอนวิ่งช้านะครับเป็นรองเท้ากรอบนอกนุ่มในที่ผมบอกคือยิ่งวิ่งเร็วยิ่งนุ่ม นุ่มดีอ่ะแล้วก็มีความเด้งให้รู้สึกได้นะครับแล้วก็ดีไซน์มันสวยโฉบเฉี่ยวกว่าตัว Pro ด้วยเรียกว่าถ้าเกิดใครหารองเท้าแบบเน้นสาย long run เน้น stability ก็โอเคนะเพราะว่ามีปีกคาร์บอนประคองด้านส้นเท้าด้านในด้านนอกด้วยแล้วก็มีการเว้าด้านนอกคนเท้าล้มในก็จะช่วยได้นิดนึงแหละมั้งเพราะว่ามันช่วยให้ดึงมาข้างนอกมากกว่านะครับแต่ผมเป็นคนไม่มีอาการเท้าล้มแล้วผมก็เลยตอบไม่ได้ความมั่นคงดีมากนะครับแพลตฟอร์มกว้างใส่ดีสบายแล้วราคาก็ถูกกว่าตัว Pro เป็นพันอ่ะผมมองว่าปีนี้เล่นตัวธรรมดา happy กว่าตัว Pro นะสำหรับผมยกเว้นใครเป็นแบบสายโหดขาแรงวิ่ง jog แบบ500อะไรเงี้ยวิ่ง tempo 350อะไรเงี้ยตัว Pro ก็จะดีดกว่าจัดจ้านกว่าคอร์ดสั้นเงี้ยตัว Pro กดมากว่าไวกว่าแต่ถ้าคอร์ดยาวคอร์ดพันสองพันอย่างเงี้ยผมมองว่าตัวไม่ Pro ดีกว่าแล้วก็ long run ก็ดีด้วย เป็นรองเท้าที่ผมว่าใส่ได้ทุกวันน่ะ 7.0 ไม่ Pro นะใส่ได้ทุกวันแล้วมันมีความแบบคล่องแคล่วกว่าอะไรเงี้ยเวลาเข้าโค้งผมก็รู้สึกว่าโอเคกว่าด้วยนะครับชอบอ่ะปีนี้ชอบตัวไม่ Pro มากกว่าตัว Pro อ่ะ เป็นแปลกมากเลยปกติผมชอบตัว Pro มากเลยโดยเฉพาะ 3.5 Pro แต่ 3.5 Pro ผมก็ยังชอบมากอยู่ถ้าถามจริงๆในตระกูล Xtep ทั้งหลายเนี่ยผมก็ยังยกให้ 3.5 Pro เป็นเบอร์ 1 เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าถ้ารองเท้า long run ตัวเนี้ยตอนเนี้ยอีกคู่นึงที่ผมชอบมากคือ Future Future แต่นั้นจะเป็นรองเท้านุ่มแต่คู่นี้เป็นรองเท้าแน่นนะครับซึ่งผมเป็นคนชอบรองเท้าแน่นมากกว่ารองเท้านุ่มผมก็เลยชอบไอ้ตัวนี้นะครับในการ long run ดี long run ดีมากเอามา Easy ก็โอเคนะ Easy Pace 600 630 ก็ไปได้สบายไม่ได้ว่าแบบสถานสะเทือนอะไรก็อย่างที่บอกคือแผ่นคาร์บอนเขามีการเจาะรูมาด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ 7.0 Pro ไอ้ 7.0 ไม่ Pro นะครับก็เป็นรองเท้าที่ผมมองว่า Easy Long Run Tempo ดีนะครับส่วน Interval ถ้าเกิดว่าต่ำกว่า 410 ไปแล้วไปวิ่ง 400 4350 ผมมองว่าตัว Pro ก็ยังทำได้ดีกว่านะครับ แต่ภาพรวมแล้วผมมองว่าอเนกประสงค์คู่นี้เอามาใช้งานได้แบบทุกวันเลยแล้วความทนทานนี่คือหายห่วงมากๆเอามาใช้ทุกวันได้จริงๆแบบคู่นี้นะครับว่ากันเป็นพันกิโลเลยนะครับโฟม Xtep 8 Plus เนี่ยผมมองว่าโอเคเลยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้กับ Xtep 160x 7.0 ธรรมดานะครับสำหรับช่องทางสั่งซื้ออยู่ในตะกร้าเหมือนเดิมนะครับ ผมแปะไว้ให้ทั้ง 3 รุ่นเลยสนใจรุ่นไหนไปเอาอันนี้ long run คู่นี้แบบ อเนกประสงค์คู่นี้ไว้interval tempo และแข่งไปอย่างเงี้ยก็ได้นะหรือจริงๆอะผมมองว่าซื้อ 2 คู่เนี้ยคู่กันก็ได้อันนี้ไว้แข่งอันนี้ไว้ซ้อมหรือว่าอันนี้ไว้แข่งอันนี้ไว้ซ้อมอย่างเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่ดีผมมองว่าปีนี้มันเป็น 160x ธรรมดาเป็นตัวซ้อมของตัว Pro ได้อย่าง ยอดเยี่ยมนะครับ แล้วก็ถามว่าไปแข่งได้ไหมได้นะครับ แข่ง half แข่ง full เงี้ยถ้าเกิดลง full ตอนนี้ถ้าต้องเลือก Xtep สักคู่ผมเลือกคู่นี้นะ เพราะผมรู้สึกว่าไหลๆไปได้เรื่อยๆมากกว่า ไม่ได้เค้นมากวิ่งสบายนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ